สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เป็นตอนที่ 99 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงให้ดูกันต่ออีกนะครับ ดวงนี้เป็นดวงผู้ชายนะครับ ดิถีวันธาตุไม้กะ เกิดในเดือนโง่ซึ่งเป็นธาตุไฟ เป็นตอนกลางของฤดูร้อนนะครับ ธาตุไฟถือถือถืออำนาจนะครับ ถือบัญชานะครับ ดิถีวัน ไม่ได้รับการส่งเสริมจากฤดูกาลนะครับ เรียกซิกเหลง ราศีบน มีตัวสนับสนุนดิถีวันสองตัวเรียกว่าติ๊กสี่ ราศีล่าง ได้ ซิกสี่ซิกสี่คือไม่ได้รับการสนับสนุนจากราศีล่างครับ มีแค่ตัวเดียวไม่นับต้องสองตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าดวงนี้อ่อนนะครับ ดวงอ่อนก็ต้องเสริมนะครับ ไม่ควรถ่ายเทไม่ควรที่พิฆาตนะครับ ดวงนี้ดิถีอ่อน ถ้ามีใช้มาก็ ก็เก็บเงินไม่อยู่นะครับ เพราะดิถีอ่อนนะครับ ถ้าดิถีมีกำลังถ้า เดินใช้มาก็ก็ถือว่าดีนะครับ จะเก็บเงินได้ แต่นี่ดิถีอ่อนนะครับ ดวงนี้เจ้าชะตาเคยทำงานเป็นเซลล์ขายยานะครับ ขายตามต่างจังหวัดทำอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีได้นะครับ เจ้าตามีเมียสองคนนะครับ ตอนเจ้าชะตายังเล็กได้สูญเสียพี่ชายไปคนหนึ่งนะครับ ส่วนชีวิตเดินจี ปี สองห้าศูนย์สาม ปีนั้นปีแกจื้อนะครับ อายุสิบขวบ ถูกรถชนขาหัก กระดูกหักสามท่อนนะครับ พอถนนชีวิตเดินยิ้มนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ปีกะซิงครับ อายุ สิบสี่ นะครับ นิ้วก้อยขวามือถูก ซีล้อรถจักรยานตัดขาดนะครับ พอถนนชีวิตเดินแกปี สองห้าสองเก้า ปีเปียอิง อายุ สามสิบหก ธุรกิจที่ได้ทำร่วมกับเพื่อนมานะครับ มาเจ๊งในปีนี้นะครับ ถนนชีวิตเดินอิงครับ เริ่มทำงานเป็นเซลล์ขายยาออกขายตามต่างจังหวัด ช่วงนี้เขาเขาทำ ทำงานเป็นเซลล์ขายยานะครับ ถนนชีวิตเดินจื้อ ปี สองห้าห้าหนึ่ง เป็นปีโบจื้อครับ อายุ ห้าสิบแปด ทะเลาะกับเมียครับ เพราะเมียรู้ว่าเจ้าชะตาแอบแอบไปมีแอบไปมี เมียน้อยเจ้าตาก็เลยเดินทางไปหาเมียน้อยที่ต่างจังหวัดบ่อยมากนะครับ พอปีสองห้าสองปีกีทิ่วอายุห้าสิบเก้า ไปอยู่กับเมียน้อยครับทำมาค้าขายเหน็ดเหนื่อยลำบากแต่มีกำไรได้เงินเยอะครับ เดือนกันยา ในเดือนกันยานั้นของปีปีสองห้าสองครับ เป็นเดือนอุ้ยครับได้นั่งรถไปกับเพื่อน เพื่อนขับแล้วหลับในจนรถเสียหลักตกลงไปในคลอง ข้างทางรถจมไปครึ่งคันครับ หน้าอกเจ้าตาไปกระแทกกับตัวรถเจ็บหน้าอกนอนรักษาโรงพยาบาลอยู่หนึ่งอาทิตย์หมดเงินไปประมาณสี่หมื่นนะครับ พอปีสองห้าสามปีแกอิงอายุหกสิบ เดือน มีนา เดือนกี่เบ้าได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับหมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่คอเพราะว่าก่อนหน้านี้ชอบมีแผลในปากบ่อยนะครับ แล้วตอนหลังได้ ใต้ลิ้นก็มีฝ้าเป็นเป็นเดือนนะครับร่างกายผอมลงน้ำหนักลดหมอนัดผ่าตัด ยี่สิบสี่มีนาเพื่อเอาเนื้อ เพื่อเอาเนื้อมะเร็งที่อยู่ในคอออก แล้วต้องฉายแสงทำคีโมด้วยรักษาอยู่ประมาณหกเดือนก็หายขาดแล้วก็ไปบวชเป็นพระนะครับ อันนี้เราก็มาดูนะครับ ทำไมดวงนี้เขาเขาเขาบอก ตอนเจ้าตายังเล็กสูญเสียพี่ชายไปคนหนึ่ง ถ้าเราดูนะครับ ตัวกะตัวนี้คือคือปีโกยนะครับ เป็นจับซิงที่เป็นปีโกยของดีถีวันนะครับ เขาอยู่ใน อยู่ในภพของอาชีพและพี่น้องนะครับ ตัวนี้ปีโกยก็หมายถึงพี่น้องเหมือนกันนะครับความหมายของปีโกยครับแล้วอยู่ในภพของพี่น้องด้วยครับเขานั่งอยู่บนไฟนะครับ แล้วก็มีธาตุทองคอยบั่นทอน ธาตุไม้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิธีดูสาเหตุหนึ่งที่ ที่เขา ต้องเสียพี่น้องไปคนหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ช่วงถนนชีวิตเดินจีนะครับตัวนี้นะครับ พอปีสองห้าศูนย์สามปีแกจื้อนะครับ ตัวจีนี่เป็นตัวถ่ายเทครับดวงนี้เขาดวงอ่อนนะครับไม่ต้องการถ่ายเทนะครับ แล้วจีก็พาคีกับตัวซิมด้วยนะครับ แล้วเป็นแล้วก็พาคีกับตัวอิ่วด้วยครับ ครึ่งไตพาคีตัวนี้เป็นหลักค่านะครับ มันทั้งฮะทั้งเฮงนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับถนนชีวิตตัวนี้พอมาปีพอมาปี แกจื้อนะครับซึ่งอยู่ใน วัยจรของจีนะครับ เขาอายุได้สิบขวบนะครับ เขาถูกรถ ชนขาหักนะครับ ตัวจื้อนี่มันก็ เฮงกับ เฮงกับตัวตัวเบ้านะครับตัวนี้เป็นเป็นยิ้มนะครับ ยิ้มของดีถีวันนะครับตัวนี้ อันตรายนะครับ ห้ามเฮงห้ามชงห้ามฮะนะครับ อันนี้อันนี้ชื่อก็ไป ชื่อก็ไปเฮงกับตัวนี้ครับแล้วชงกับตัวนี้ด้วยครับ เฮงพาคีกับตัวนี้ด้วยมันวุ่นวายไปหมดแล้วครับทั้งเฮงทั้งชง ตัวนี้ยิ้มยิ้มหมายถึงคมมีดคมดาบนะครับ ฉะนั้นในแล้วตัวแกนี่ก็ไม่ดีครับตัวแกก็ดีถีอ่อนห้ามพิฆาตนะครับ เพราะว่าในตอนสิบขวบเขาถูกรถชนขาหักนะครับ พอสนชีวิตเดินตัวยิ้มนะครับ เดินตัวยิ้มนะครับเขา อายุสิบสามถึงสิบเจ็ดนะครับ พอมาปีปี ปีสองห้าศูนย์เจ็ดครับ ปีแกะซิงกะซิงนะครับ อายุสิบสี่เขานิ้วก้อยขวามือถูก ซี่ล้อจักรยานตัดขาดนะครับ พอเขาสนครับเอานิ้วเข้าไปแหย่ในซี่ล้อจักรยานที่กำลังหมุนเร็วๆนะครับ นิ้วขาดตัวซิงนะครับมันก็มาพาคีกับตัวตัวยิ้มตัวนี้อีกนะครับ แล้วก็เป็นครึ่งแล้วก็เป็นหลักค่าตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว เป็นตัวกลัวนะครับ กลัวของดิถีวันนะครับ แล้วตัวซิงเขา เขามาพาคีกับตัวยิ้มตัวนี้ก็ มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ แต่ตัวยิ้มสนชีวิตเดินยิ้มนะครับ ก็ถือว่าช่วงวัยนี้เขาก็ใช้ชีวิตที่ดีพอสมควรนะครับ ครอบครัวดีพอใช้ได้นะครับ ถึงยังไงดิถีวันเขาก็ยังอ่อนอยู่นะครับไม่ได้แข็งแรงไม่ได้แข็งนะครับ แล้วตัวกะกะซิงกะนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะแสดงว่าช่วงวัยยิ้มตัวนี้นะครับสนชีวิตชีวิตความเป็นอยู่ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับ ดีปานกลางนะครับ แต่ไม่ถึงกับดีมากครับเพราะว่าดิถีวันเขาอ่อนมากครับแล้วในดวงเขาไม่มีไม่มีใช้เลยนะครับ อันนี้สนชีวิตเดินแกนะครับ นี่ครับพอเดินแกมานี่นะ สนชีวิตเดินแก พอพอเข้าปีสองห้าสองเก้านะครับ เป็นปีเปียอิงนะครับ อายุสามหกธุรกิจที่ได้ทำร่วมกับเพื่อนนะครับ มาเจ๊งในปีนี้ครับ ตัวนี้ครับอิงนะครับไปชงอิงไปชงกับตัวตัวซิมที่อยู่ในดวงนะครับ นี่ครับคือข้อเสียแล้วนะครับ ตัวนี้ก็หมายถึงธุรกิจการงานเลยนะครับ นี่ชิกสัวครับชิกสัวหมายถึงหน้าที่หน้าที่ตำแหน่งการงานนะครับแล้วตัวเปี้ยนะครับตัวเปี้ยที่เป็นที่เป็นที่เป็นปีจรนะครับก็มาพาคีกับตัวซิงครับ ตัวซิงนี่ก็ตัวตัวกลัวนะครับ ความหมายก็หมายถึงหน้าที่ตำแหน่งการงานนะครับ ทำให้ในปีนั้นนะครับ เขาเขา เขาทำธุรกิจ เขาเลิกกิจการธุรกิจที่หุ้นกับเพื่อนไปเลยนะครับ ตัวแกนี้ก็ไม่ดีนะครับ ตัวแกมาถนนชีวิตเดินตัวแกมานี้นะครับ ช่วงวัยนี้ครับ อายุอยู่ในเขาอายุสามหกยังอยู่ตรงตรงนี้ครับ มันมีตัวแกสองตัวแกตัวหนึ่งตัวสิ่งตัวหนึ่งก็เรียกกัวโสหงจับนะครับ มันมาเจอกันนะครับสองตัวนี้กัวโสหงจับนี่ในดวงถ้าเจอกันเมื่อไหร่มันก็จะมีปัญหาวุ่นวายเกี่ยวเรื่องเรื่องหน้าที่ตำแหน่งการงานนะครับ นี่มันต้องมาเจอกันนะครับ มันยืนพื้นอยู่เลยครับ พอปีจรมาก็ก็มีปัญหาเลยนะครับ พอถนนชีวิตเดินอิงนะครับ เดินอิงนะครับ อิงนี่นี่ถือว่าดีนะครับ เดินธาตุไม้ มาเสริมดิถีวันนะครับ แต่คราวนี้เขาเสียตรงที่ว่าเขามาชงกับตัวนี้นะครับ อิงมาชงชงกับตัวซิมนะครับเอ็งมาพาคีตัวเบ้าเลยครับเอ็งมาครึ่งไตพาคีตัวนี้มันวุ่นวายหมดแล้วทั้งทั้งฮะทั้งชง ตีกันยุ่งไปเลยนะครับ เหินเหินชีวิตเขาเดินอิงเขาเริ่มเป็นเซลแมนขายยาออกขายตังค์ต่างจังหวัดโดยอยู่ไม่ติดบ้านนะครับ พออิงก็มาครึ่งไตพาคีตัวนี้แล้วชงตัวนี้ แล้วก็มาเฮงตัวนี้เกี่ยวเรื่องการเดินทางต้องจาก จากที่อยู่อาศัยจากจากบ้านบ้านไปนะครับทำให้เขาต้องวิ่งออกต่างจังหวัด เกือบทุกวันนะครับไปเพื่อไปเป็นเซลล์ขายยานะครับ เขาทำอยู่ประมาณยี่สิบปีเลยนะครับเขาบอก พอถนนชีวิตเดินเดินจื้อแต่ช่วงนี้ ช่วงช่วงที่เขา เป็นเซลล์ขายยาช่วงเนี้ย พอกี้ที่พวกนี้เขาดีนะครับหาเงินได้คล่องนะครับแต่ก็ต้องใช้หมดไปนะครับเก็บเงินไม่อยู่นะครับเพราะดิถีวันเขาอ่อนนะครับดิถีวันไม่แข็งครับถ้าดิถีวันแข็งแล้วเขาช่วงนี้มาเขาจะรวยนะครับ อันนี้เขาเขาเขาไม่รวยแต่ว่าฐานะพอใช้ได้ปานกลางนะครับ เพราะเขาทำให้เขาเก็บเงินไม่อยู่นะครับดิถีอ่อนนะครับ ทำให้เขาเขาใช้เงินเก็บเงินไม่อยู่นะหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ต้องเข้ามือซ้ายออกมือขวานะครับแต่ช่วงสิบห้าปีนี้เขาหาเงินได้ได้ได้เยอะพอสมควรนะครับ พอถนนชีวิตเดินจื้อนะครับ ถนนชีวิตเดินจื้อ ก็ถือว่าถือว่าดีนะครับน้ำมาเกิดมาครับ ตัวเสริมดิถีเพราะดิถีอ่อนนะครับแต่คราวนี้มีปัญหาว่าเขามาชงนะครับ มาชงกับตัวโง่แล้วยังมาเฮงกับตัวเบ้า แล้วมา ครึ่งไตรภาคีตัวนี้นะครับ ทำให้ตัวจื้อนี่วุ่น ช่วงนั้นเขามีปัญหาวุ่นวายเยอะแยะหลายเรื่องเลยครับ เนี่ยถนนชีวิต พอเดินตัวจื้อนะครับ พอมาปีสองห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าห้าหนึ่งครับ ปีโบจื้ออายุห้าแปดครับทะเลาะกับเมียครับ เพราะเมียรู้ว่าเจ้าตามไปแอบมี มีมีเมียน้อยนะครับ เจ้าตาเดินทางไปหาเมียน้อยต่างจังหวัดบ่อยนะครับเราก็มาดูนะครับในดวงนะครับ จื้อนะครับ ตัวโบนี่ดีครับโบนี่คือคือคือใช้นะครับ ตัวโบคือใช้ หมายถึงเงินทองหมายถึงภรรยาด้วยนะครับ ตัวจื้อเขามาชงตัวนี้อีกแล้วมาทึ่งตายปาคี ซ้ำเข้าไปอีกนะครับจากที่เขาไวยจรเขาเดินตรงนี้แล้วปีจรมาโบจื้ออีกนะครับ เขาซ้ำกันอีกทำให้เขามีเรื่องวุ่นวาย เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในช่วงห้าปีนี้ครับ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสองนี่ครับ ครับเราก็มาดูอีกครับ พอปีสองห้าสองครับปีกี่เที่ยวครับอายุห้าสิบเก้า ยังอยู่ในถนนชีวิตของตัวจื้ออยู่นะครับ ได้ไปอยู่กับเมียน้อยนะครับทำมาค้าขายเหน็ดเหนื่อยลำบากได้มีกำไรเยอะช่วงนี้เขาหาเงินได้เยอะเพราะเขาเขามีใช้สองตัวบนล่างเลยครับ แต่เขาเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับผลท้ายเมียต้องเป็นคนเก็บเก็บให้นะครับ พอเดือนกันยา เดือนกุ้ยอี้ครับของปีนั้นนะเขาได้นั่งรถไปกับเพื่อน เพื่อนขับรถหลับใน จนรถเสียหลักตกไปในคลองครับ หน้าอกก็ไปกระแทกกับรถ ทำให้เขาต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลหมดเงินไปสี่หมื่นประมาณสี่หมื่นนะครับ พอมาปีสองห้าสามปีแกอิงครับ ตัวนี้ก็ไม่ดีแล้วกลัวโศงจับนะครับในดวงกับในดวงครับแกกับซิงเจอกันมันก็เป็นกลัวโศงจับ ก็จะมีปัญหานะครับเรื่องหน้าที่ตำแหน่งการงานด้วยนะครับ แล้วตัวอิงนี่ก็ชงนะครับทั้งชงทั้งฮะ ทั้งชงทั้งฮะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไปฮะกับตัวยิ้มด้วยนะครับ แล้วก็ชงกับดีถีวันราศีล่าง ช่วงอายุหกสิบครับพอเดือนมีนาเนี่ย เดือนกี่บ้าแล้วตัวนี้ก็เป็นยิ้มแล้วนะมาเจอยิ้มแล้วนะครับ ได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นมะเร็งที่คอเพราะก่อนหน้านี้ชอบมีแผลในปากครับ แล้วก็หมอก็รักษา เจ้าชะตาเลยครับทำคีโมผ่าตัด เอาเนื้อมะเร็งในคอออกแล้วก็ฉายแสงรักษาอยู่หกเดือนก็หายขาดนะครับ แล้วเขาก็ไปออกบวชเลยครับหลังจากนั้นนะครับ นี่ครับแล้วดวงแบบนี้นะครับสังเกตนะครับเขามีทั้งยิ้มมีทั้งโปยนะครับ ถึงจะอยู่ห่างกันนะครับแต่ว่าในดวงมีทั้งเขาเรียกว่าเขาเรียกโปยเขาเรียกนี่ยิ้มบางนี่ก็เรียกบางคนเรียกจีบางคนเรียกโปยยิ้มสองตัวนี้ ถ้ามาเจอกันเรียกโปยยิ้มนะครับถือว่าไม่ดีนะครับ มีตัวเดียวก็ถือว่าไม่ดีแล้วครับแล้วถ้ามีสองตัวในดวงถึงไม่ติดกัน ก็ถือว่าไม่ดีครับเขาเรียกว่ามีทั้งปวยยิ้มสองตัวเลยครับหรือว่าจียิ้มนะตัวนี้จีตัวนี้ยิ้มนะครับ ทำให้เขาในชีวิตเขาเจออุบัติเหตุบ่อยนะครับ บาดเจ็บบาดอุบัติเหตุเขาบอก ตัวนี้ก็เดินเหยียบเศษแก้วชนนู่นชนนี่มีบาดแผลอยู่เรื่อยนะครับ ดวงถ้าเจอดวงแบบนี้ทั้งปวยทั้งยิ้มทั้งจีทั้งยิ้มนะครับปวยยิ้มจียิ้มเนี่ย ในชีวิตจะเจออุบัติเหตุบ่อยนะครับเลือดตกยางออกบ่อยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาอธิบายเรื่องเรื่องยิ้มนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็มีอธิบายเรื่องเรื่อง จีกับยิ้มนะครับหรือป่วยยิ้มแต่คราวนี้มาพูดถึงตัวยิ้มตัวเดียว เฉยๆนะครับ ดิถีวันเป็นกะนะครับ ถ้าในดวงมีมีตัวเบ้านี่ถือว่า มียิ้มนะครับ แล้วเป็นอีก ตัวยิ้มก็คือ ตัวซิงนะครับเอี่ยยิ้มนะครับบางคนเรียกสั้นๆว่ายิ้ม คนเรียกเต็มๆว่าเอี่ยยิ้มถ้าดิถีวันตัวเปี้ยนะครับ ยิ้มมันก็คือซิงนะครับเต็งก็คือโง่ โบคือบี กี้คือโง่แจคือบี ซิง นี่ครับดิถีวันเป็นกะนะครับ ยิ้มก็คือเบ้านะครับ ถ้าเป็นอีกนะครับดิถีวันเป็นอีกยิ้มก็คือซิง ดิถีวันเป็นเปี้ยยิ้มคือโง่ ดิถีวันเป็นเต็ง ยิ้มคือบีดิถีวันเป็นโบยิ้มคือโง่นะครับอันนี้ก็ก็เรียงไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ความหมายคือผู้ที่อยู่ในเกณฑ์นี้ต้องระวังครับ จะพบอุบัติเหตุเลือดตกยางออกผ่าตัด ถ้าเมื่อปีจรมานะครับปีจรมาหรือถนนชีวิต หรือวัยจรเข้ามา กลัวเจอชงฮะเฮงครับห้ามชง ห้ามชงห้ามฮะห้ามเฮงกับยิ้มพวกนี้นะครับ เมื่อปีจรหรือถนนชีวิตมานะครับ ถ้ามีก็จะมีมีเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับ ในดวงมีเอี่ยยิ้มนะครับ จะเป็นคนตัดสินใจเด็ดเดี่ยวใจร้อนนะครับ ในดวงมีเอี่ยยิ้มถ้าเป็นที่ที่ถ้าเป็นฤดูที่ฤดู ราศี ถ้าอยู่ในฐานเดือนราศีล่างนี่จะจะชัดมากเลยครับหรือว่าอยู่ราศีล่างดิถีวันก็จะชัดมากเลยครับ จะเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเด็ดเดี่ยวใจร้อนนะครับ ถ้าดิถีวันแข็งนะครับ ถ้าในดวงเป็นดิถีวันแข็งนะครับจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ คือมียิ้มด้วยแล้วดิถีวันแข็งด้วยนะครับในดวงมียิ้มด้วยดิถีวันแข็ง คือยิ้มอยู่ในฐานเดือนด้วยนะครับ แล้วดิถีวันแข็งนะครับ หรือว่ายิ้มอยู่ในฐานฐานวันราศีล่างก็ได้ครับ แล้วดิแล้วก็ดิถีวันแข็ง ด้วยนะครับจะไปจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ มีเรื่องให้เสียเงินบ่อยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนี่อาภัพพ่อ ถ้าเป็นผู้ชายอาอาภัพพ่อและภรรยานะครับ ถ้าดิถีวันอ่อนนะครับ เมื่อกี้ดิถีวันแข็งคราวนี้ถ้าเป็นดิถีวันอ่อนนะครับ ดิถีวันต้องดิถีวันอ่อนต้องการยิ้มนะครับ เท่ากับมาเสริมบารมีนะครับ ฐานเดือนเป็นเอี่ยยิ้มนะครับจะทำให้ดิถีวันแข็ง ต้องการใช้กับกวนนะครับ ถึงจะดีนะครับ ดิถีวันราศีล่างเป็นเอี่ยยิ้มนะครับ ชีวิตคู่จะมีอุปสรรคหรือหย่าร้างนะครับ ถ้าในดวงผู้ชาย อันนี้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับ ดีถีวาราศีล่างเป็นเอี่ยยิ้มชีวิตคู่จะมีอุปสรรคและหย่าร้างครับ ไม่ว่าหญิงหรือชาย นี้ในดวงผู้ชายมีเอี่ยยิ้มสองตัวขึ้นไป จะพับภรรยาทำให้ภรรยาป่วยบ่อย หรือเสียภรรยาไปนะครับ นี่คือความหมายของเอี่ยยิ้มนะครับ ตัวนี้ก็มีอธิบายในคลิปก่อน ก่อนหน้านี้นะครับ คู่กับ คู่กับคู่กับเอ่อจีนะครับ ที่จียิ้มนะครับลองไปดูนะครับ คลิปก่อนก่อนหน้านี้ครับ จะพูดไว้สองตัวคู่กันนะครับ จีกับยิ้มแต่แต่แต่อันนี้พูดถึงยิ้มอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ